สวัสดีครับ บทนี้นะครับผมจะมาสาธิตการ config SNMP version 3 ใน Router CISCO ให้ฟังนะครับ โอเค ผมเคยทำ SNMP version 2 ไปให้แล้วนะครับ ทุกคน search ดูนะเบื้องต้นนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะเราเตอร์นะครับ ผมมี Router CISCO ตัวหนึ่งนี้นะครับใช้ได้เพียงออกมาแล้ว เดี๋ยวโชว์กันนิ่งให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ผมเซตไว้จะเป็น IP DHCP นะครับ ผมนะครับ โชว์ IP Interface BIP ให้ดูก่อนเบื้องต้นต้องมี IP กันนะครับ เป็น fast 0 IP 192.17.139 อันนี้มาจากการแจก ผมใช้ตรงนี้เป็น NAT แจกไป ตรงนี้ก็แต่จะเซต IP manual ก็ได้ ประเด็นคือนะครับ การ config SNMP version 3 นะครับ ใน Router CISCO นะครับ จะมีประมาณ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ให้กำหนดชื่อนะครับ ชื่อวิวขึ้นมา ผมตั้งชื่อว่า Jodoi View ตัวนี้นะครับ Jodoi View โดยแบบ config ก็พิมพ์ snmp server เว้นวรรค view แล้วก็ตั้งชื่อ อันนี้ตั้งชื่อขึ้นมาเองนะครับ ตามด้วย ISO แล้วตามด้วยคำว่า include นะครับตามนี้ที่ผมทำนะครับนี่นะครับ ที่ต้องตั้งคือตรงนี้นะครับ Jodoi View อันนี้นะครับขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากเราตั้งชื่อ view แล้วให้ตั้งชื่อกรุ๊ปให้ตั้งชื่อกรุ๊ปตั้งชื่อกรุ๊ปนะ SNMP server group อันนี้ตั้งชื่อนะครับ Jodoi ขีดกรุ๊ปอันนี้ตั้งชื่อมาเองนะครับเวอร์ชัน3นะครับ p 1 อันนี้เงื่อนไขนะครับ read นี่คืออ่านอย่างเดียวนะครับเงื่อนไขคืออ่านอย่างเดียว แล้วก็ตามด้วยชื่อวิวที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้ต้องต่อเนื่องกันนะครับ Jodoi View เห็นไหมผมเป็น J ตัวใหญ่นะครับ J ตัวใหญ่นะครับสองขั้นตอนนี้ผมโชว์ตรงนี้ให้ดูสองขั้นตอน อันนี้show running มีอยู่นะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่3เนี่ยการสร้าง user ให้ไปใส่ในกลุ่มนะครับ ซึ่งการสร้าง user อย่างในกลุ่มเนี่ยจะมีเรื่องของ encryption กับ authentication 2 ส่วนนะครับ encrypt คือการเข้ารหัส authent ก็คือต้องมี user password ซึ่งขั้นตอนที่3เนี่ยจะไม่อยู่ใน show running นะครับ show running ไม่เห็นเพราะนั้น ผมเซตไปแล้วแต่ผมจะเซตใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าโหมด config นะทำให้ดูจะ config ให้ดูนะครับ ก็จะให้ดูว่ามันจะไม่มีใน show running นะครับ config เหมือนเดิมนะครับ terminal ผมก็ตามลำดับเลย SNMP นะครับขีด server user ผมตั้งชื่อ Jodoi 1นะครับจะมาให้ดูนะครับ ชื่อของกรุ๊ปผมตั้งไว้เป็น Jodoi ขีดกรุ๊ปนะครับ อันนี้ต้องตรงกับที่เราตั้งชื่อไว้ แล้วตามด้วยที่ผมบอกเวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน3เนี่ย มี security มากกว่านะครับเวอร์ชัน3จะมีการ Authent มี encryption ครบถ้วนนะครับ Authent นะครับผมก็เป็นแบบ SHA นะ SHA นะครับ Authent ให้ดูว่า นะครับมีให้เลือกแบบ SHA กับ MD5 อันนี้ก็อยู่ที่โปรแกรมที่มาจับนะครับผมเอาเป็นแบบ SHA นะครับ ค่าต่อไปคือ word นะครับ อันนี้คือ Authent password ผมตั้ง สมมติก็คือเป็น password ของ user Jodoi 1 password user Jodoi 1ผมตั้งเป็น Jodoi 1 2 3 4 5 6 อันนี้ password ถ้าของจริงตั้งยากๆนะครับ ตามด้วยนะครับ privilege หรือ access แล้วแต่เรานะ encryption นะครับ ผมใช้เป็นว่า privilege นะครับ privilege แล้วก็ตรงนี้สำคัญละ encryption ค่า encryption เนี่ยอยู่ที่โปรแกรมจะมาจับนะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัว SNMP ผมใช้ตัว PRTG มาจับ นี่ PRTG เนี่ยมันมีให้ก็คือ DES นะครับ ผมก็เป็น DES แล้วก็ question mark นะครับ privacy password ตรงนี้แหละสำคัญ นะครับ จำนวนโทษทีครับ เมื่อกี้ผมถึงตรงไหนแล้วนะครับ ผม date นะครับ 128 นะครับ แล้วตามด้วย Jodoi นะครับ อันนี้จำนวนบิตนะ ครับ บอกว่า access นะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ครับ date แล้วก็ตามด้วย password นะครับ ผมใช้เป็น Jodoi 1234567 โอเค เดี๋ยวตรงนี้แก้นิดนึงนะครับ ตรงคำว่า SHA authen SHA ตรงนี้ พอดีว่าถ้าเช็ดแบบนี้มันเดี๋ยวมันไม่ผ่าน นะครับ อ่ะ ให้ดูนิดนึง นะครับ โอเค ก็สรุปคือผมตั้ง password เป็น Jodoi 6 นะครับ แล้วก็ date เป็น Jodoi 1ถึง7โอเคนะสองส่วนนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่า show running นะครับ ไม่เห็น ผม show running ใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ดูว่าตรงส่วนของ SNMP server นะครับ มันจะมีแค่ 2 อันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็น user เนี่ย ผมโชว์ SNMP user นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมโชว์ออกมา นะครับ ตอนเรา gen user ไว้เนี่ย มันจะมีการสร้างนะครับ engine ID ขึ้นมา authent เป็น char เป็น date อยู่ใน Jodoi Group นะครับ แต่ password ที่เราตั้งไว้เนี่ย เราไปแก้ทีหลังก็ได้ มีนะครับ Jodoi 1ถึง6แล้วก็จะเป็น Jodoi 1ถึง7สองชั้นนี้คือตรง date นะเรามาดูว่าเราใช้ตรงนี้ยังไงนะครับ ผมก็เปิดโปรแกรมที่มาจับนะครับ คล้ายๆเหมือนจับของเวอร์ชัน 2C นั่นแหละครับ เหมือนกัน อันนี้เวอร์ชัน3 นะ กด next อย่างเดียว ผมใช้ตัว PRTG ครับง่ายดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมีใช้ Cacti ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่กด next อย่างเดียว SNMP Standard นะครับเลือกนะครับใส่ IP โอเคใส่สุดแล้วนะครับเวอร์ชัน3 นะครับuser Jodoi 1 โอเคครับ ถูกต้องแล้วที่เมื่อกี้ผม test ไปทีหนึ่งนะครับ char นะครับ authent password เป็น Jodoi 1 6แล้วก็ data encrypt ของ date Jodoi 1ถึง7อันนี้คือตามที่ผมเซตไว้ตรงนี้นะครับ อันแรกคือ Jodoi 1ถึง6อันที่ 2 คือ Jodoi 1ถึง7นะครับ โอเค อาจจะดูว่าจับกราฟได้หรือไม่ ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะ connect แป๊บเดียวอ่ะแบบนี้ครับ ถ้าแบบนี้น่าจะได้นะครับ แต่ถ้าเรามีอะไรเซตไม่ถูกต้องสักอย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมโชว์ให้ดูว่า ถ้าเราเปิดถูกต้องนะครับ show control pane host open port นะครับ ต้องมีพอร์ตนี้เพิ่มมานะครับ UDP 61 นะครับ SNMP อันนี้สำหรับคนสอบพวก Security ต้องจำแม่นๆนะครับ SNMP ใช้ UDP 61 นะครับ โอเคครับ เอามาต่อที่โปรแกรมผมเลือกพอร์ต F0/0 นะ กด next ไปนะครับ การ point กราฟทุก 30 ปีผมก็ finish เลยมาดูว่าเราจับกราฟได้จริงหรือเปล่า ผมก็ทดสอบง่ายๆด้วยการ ping นะครับ ผม ping packet เยอะๆถ้ามีกราฟขึ้นถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้จะ demo แค่ว่าจับกราฟได้ไม่ได้นะครับเอา packet เยอะๆขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ผม ping ไปนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งกราฟขึ้นช่วยกัน ping นิดนึงนะครับ โอเคครับกราฟมาครับ .17.139 ลบ l 1000แล้วกันขีด t นะครับเอาแค่ ping นั่นแหละครับเห็นไหมครับ มี traffic ขึ้นนะแสดงว่าเราสามารถจับกราฟได้แล้วนะครับโอเคนะครับ มีกราฟขึ้นนะ ก็การดูกราฟผมเคยสอนมาแล้วนะครับ มันจะมี traffic in traffic out นะครับ in out เดี๋ยวผมปล่อยไว้สักพักเหมือนกันโชว์ให้ดูนะครับ 3 ขั้นตอนนะครับ 1. สร้างชื่อวิวนะครับ 2. สร้างกรุ๊ปนะครับ ระบุเวอร์ชัน3กรุ๊ปแล้วก็อ่านอย่างเดียว read อย่างเดียวนะครับ โดย Jodoi View อันนี้คือชื่อวิวต้องตรงกัน ส่วนขั้นตอนที่ 3 เนี่ยเอา user ใส่ในกลุ่มนะครับ user คือ Jodoi 1 อยู่ในกลุ่มชื่อ Jodoi group นะครับ authent เป็นแบบ char อันนี้ password ตัวแรก เป็นตัวที่ 2 นะครับในมันเป็นแบบ date โอเคนะครับ ผมโชว์ตรงนี้ไว้ให้นะครับเผื่อใครจะได้ config ตามได้ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ โอเคครับสำเร็จครับกราฟขึ้นสำเร็จจับกราฟของ SNMP version 3 ได้สำเร็จนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ